แค่ปั้นดินก็ฟินได้กับน้าหมูดินเผาอารมณ์ดีในวันนี้ เราจะมาปั้นแกะน้อยอารมณ์ดีค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะแบ่งดินออกเป็นก้อนกลมๆตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับก้อนใหญ่ก้อนแรกนะคะ จะเป็นตัวแกะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ดินก้อนเล็กสี่ก้อนนะคะ มาติดเป็นขาแกะค่ะ บิดนิดนึงนะคะ จะได้แน่นขึ้นค่ะ เมื่อเทียบขาเท่ากันแล้วนะคะ เราก็ลูบค่ะ ให้มันติดกันนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรานำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาหักค่ะ เพื่อเราจะมาทำขนแกะนะคะ เราจะได้เป็น texture ที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ จิ้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วทั้งตัวแกะเลยค่ะ เราก็จะได้แกะขนฟูๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก้อนเล็กอีกก้อนนะคะ เราจะทำหัวแกะค่ะ กดให้แหลมด้านหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปติดที่ตัวแกะค่ะ เบียดนิดนึงนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จิ้มตาค่ะ ก้อนเล็กๆที่เราเตรียมไว้ก็มาติดนะคะ เป็นลูกตาของแกะค่ะ กดนิดนึงนะคะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ เราก็มาติดที่หัวแกะค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้ที่เราหักเมื่อสักครู่นะคะ มาจิ้มจิ้มให้เป็นขนแกะฟูๆนะคะ จากนั้นอีกสองก้อนที่เหลือนะคะ เราก็จะมาทำให้แหลมนะคะ เป็นรูปหยดน้ำค่ะ แล้วเราก็ดัดโค้งนะคะ เราจะทำเป็นเขาแกะค่ะ จากนั้นเราก็นำไปติดนะคะ บริเวณที่ต้องการติดเขาแกะค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ดัดนิดนึงค่ะ แล้วก็ติดลงไปนะคะ แต่งให้เข้ารูป จากนั้นเราก็ทำตาแกะนะคะ แล้วเราก็ทำจมูกแกะค่ะ จากนั้นเราก็ทำปากแกะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกะน้อยอารมณ์ดี แค่ปั้นดินก็ฟินได้ค่ะ